สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัย พระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลเฝ้า บุคคล ผู้แทนหน่วยงานและโครงการดีเด่นของชาติ ประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณ วันนี้เวลา 10:36 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ นำบุคคล ผู้แทนหน่วยงานและโครงการดีเด่นของชาติ ประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณบุคคล หน่วยงานและโครงการดีเด่นของชาติ และพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณหน่วยงานดีเด่นของชาติ การนี้คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ คณะอนุกรรมการคัดเลือกและเผยแพร่ผลงานดีเด่นของชาติ กับผู้ติดตาม ผู้แทนหน่วยงาน และโครงการดีเด่นของชาติ ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
รางวัลที่ท่านได้รับวันนี้เป็นเครื่องแสดงว่ากิจการงานทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้อุทิศตนปฏิบัติด้วยความตั้งใจจริงและความเสียสละอดทนนั้น มีผลดีเด่นเป็นที่ประจักษ์และก่อให้เกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองอย่างกว้างขวาง การงานที่ได้กระทำมาดีแล้วนี้จำเป็นต้องได้รับการปฏิบัติและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผลดีที่เกิดขึ้นนั้น ยิ่งเพิ่มพูนงอกงาม และสามารถอำนวยประโยชน์กว้างขวางยิ่งขึ้นได้ ทั้งนี้เพราะไม่ว่ากิจการงานที่ทำจะบรรลุผลดีเพียงไรก็ตาม หากไม่สร้างเสริมปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพพร้อมอยู่เสมอ ผลดีที่เกิดจากงานนั้นก็จะเสื่อมถอยลงเป็นธรรมดา และเป็นเหตุให้เกิดผลเสียหายต่อตามมาได้อีกมาก ดังนั้นทุกท่านทุกหน่วยงานจึงต้องภาคเพียรปฏิบัติพัฒนางานที่ทำมาแล้วอย่างดีแล้วนี้ ให้ยิ่งดีเจริญขึ้นอยู่เสมอ เพื่อให้กิจการงานทั้งปวงที่ได้อุตสาหะสร้างสรรค์มาด้วยดีนั้นสำเร็จผลเป็นประโยชน์อันแท้จริงและยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้น จะได้เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้บ้านเมืองของเรามีความก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดต่อไปได้ไม่สิ้นสุด